คือเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าบทเนี้ยตอนแรกก็จะเป็นทอมทอมใช่ไหมคราวนี้ก็ไม่พ้นจะต้องโดนแซวว่าจะสวยกี่โมง
สวยตอนนี้ละค่ะ
สวยเพื่อนสวยมากเรื่องของบทบาทเนาะ
ไม่ทำไมอ่ะมีคนบูลลี่เหรอ เขาบูลลี่ยังไง
ก็มีคอมเมนต์ทางบ้านค่ะ
ว่า
บอกว่าไม่น่าจะเป็นนางเอกเลยเพราะว่าไม่สวยแบบหน้าบ้านๆมากอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจริงๆใน character เขาต้องเป็นทอมทอมก็เลยแบบไม่ได้แต่งตัวผู้หญิงไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนที่พูดละบ้านกว่าอีกนะ คนที่พิมพ์นั่นละบ้านกว่าอีกนะ พอเราเห็นเขาคอมเมนต์มาเราก็รู้สึกใจเสียหรือว่าไง
ก็ตอนแรกนอยเหมือนกันค่ะแบบน้อยใจว่าเอ้ยเราไม่สวยเราไม่ดีพอสำหรับเป็นนางเอกหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบคิดว่าหรือเราจะ หยุดดีนะหรือไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่า ยังมีคนที่เขาอยากดูผลงานเราอยู่อยากดูหนูเล่นละครอยู่
หนุ่มๆชอบกันเยอะมากนะ
หนุ่มไหนหนุ่มไหน
ผู้ชายชอบเขาเยอะมาก ใจเย็น
ๆอุ้มก็ไม่น้อยหน้าค่ะก็โดนว่าเหมือนกันโดนชาวเน็ตว่าเหมือนกันนะคะว่า ไม่สวยหน้าแบบนี้หาได้ทั่วไปแถวสยาม
จริงๆต้องบอกว่าเขาเข้าใจผิด โมเดลลิ่งเจอหนูที่อุดรค่ะ โดนว่าเหมือนกันเพราะว่าตอนเรื่องแรกๆเลยค่ะที่เราเข้าไปเราก็ได้เล่นเหมือนยดาเลยคือได้เล่นสาวบ้านป่าแก้วกลางดงอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบทาผิวให้มันแบบดำแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งน้อยมากแล้วพอฉายออกไปก็จะมีคนบอกว่าแบบเป็นนางเอกได้ยังไงแบบไม่ควรจะอยู่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยเราก็แบบคำด่าที่เจ็บที่สุดคือหน้าแบบนี้หาได้ทั่วไปตามสยาม อะไรแบบนั้น
แล้วเราโกรธไหม
น้อยตอนน้อยมากการแสดงเราก็พยายามแล้วเราพัฒนาทุกอย่างแต่เรื่องหน้าตามันแก้ไขอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าหนูต้องไปเกาหลี <laughs> ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้อยากไปเกาหลีไงก็เลยแบบอ่ะงั้นเราก็พัฒนาในด้านอื่นๆต่อไป
โดนเหมือนกันเหรอเนี่ย
โดนค่ะ
จริงเหรอเขาว่ายังไงอย่างโดน
หน้ายาวจะเจาะพื้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ คุณแม่ทางหนูคุณพ่อเขาให้มา จะยังไงเรา
นี่มิ้นโดนไหม
ก็มีบ้าง
เขาบอกว่าไง
โอ้ไม่ชอบรู้สึกแบบไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
ไม่สวยเลยยาดานี่โดนยังไงนะเวลาเขาว่า
ไม่เหมาะที่จะเป็นนางเอกค่ะ
ไม่เหมาะที่เป็น
วันนี้ใช้น้ำมนต์ล้างหน้าแล้วนะคะ
อะไรนะ บอกว่าใช้น้ำมนต์ล้างหน้า พีพีเคยโดนไหม
ส่วนใหญ่จะโดนแบบผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า ผิวคล้ำผิวดำไม่ออร่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงวงการบันเทิงนี่มันแปลกนะนางเอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือพออยู่ๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสวย
เดี๋ยวมันสวยเอง
เดี๋ยวจะสวยไปเองจริงๆเชื่อพี่พี่เห็นมาหลายรุ่นแล้ว ยุคแม่สองคนเข้าวงการนี่โดนบ้างไหม
ต้องโดนกันทุกคน
ก็โดนหมดแหละ
โดนหมดเลยเนอะ
ไม่มีใครหรอกที่จะแบบถูกใจทุกคน
แม่แอฟนี่สวยมาตั้งแต่แรกๆเลยนะ
แหม
แม่เล่นเรื่องอะไรเรื่องแรกเล่นเรื่องอะไรนะของ JSL อ่ะ
มิตรชัยบัญชาค่ะเรื่องแรก
มิตรชัยบัญชาใช่ไหมเอ๋อะแล้วก็มาเล่นที่ช่อง3ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ของอาจิ๋มมยุรฉัตรใช่
เรื่อง ของพี่จิ๋ม เรื่องอะไรลิษยา
ใช่ค่ะ
แฟนคลับไหม
เก่งวิชาประวัติศาสตร์มาก
ตอนนั้นน้องแอฟโดนไหม
คือณตอนนั้นอ่ะมันจะเรื่องตลกคือณตอนนั้นบอกว่าไม่สวยแต่พอ10 ปีผ่านมาโอ๊ยเดี๋ยวนี้ไม่สวยเลยสู้ตอนนั้นไม่ได้
มีอย่างนี้เหรอ
ก็อยากจะบอกว่าเราก็อยากสวยเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วเหมือนกันแต่ว่ามันทำไม่ได้อะทำยังไง
แต่พี่ว่าทุกวันนี้น้องแอฟสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก ไม่ชมโดนไหมเมื่อก่อนไม่ชมโดนไหม
ก็โดน
อย่างเช่น
จำไม่ได้แล้วพ่อไม่ได้แบบ
เจ็บปวดหัวใจไหมรู้สึกมันแบบ
ด้านอ่ะ
มันแบบ
เราไม่ค่อยจะ
ไม่เจ็บปวดถ้าคนเรื่องสวยๆงามๆ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้เหมือนแบบชาวเน็ตมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยไงไม่ว่าจะยุคไหนพศไหนอะจริงๆอะ ความคิดของคนน่ะก็มีมาตลอดแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้มีเวทีให้เขาแสดงออก
ไม่ได้แบบทุกวันนี้คือพี่ก็โดนไอ้อ้วนร้อยเมีย
ทำไมเขาถึงบอกว่า อ้วนร้อยเมียคะ
แล้วเมื่อก่อนคือพี่ก็เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนผู้หญิงเยอะ เพื่อนเป็นเพื่อนๆกันอย่างเงี้ย
เพื่อนเป็นร้อยคน
แล้วซ้อเข้าใจผิดเขาเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อก่อนพี่ก็จะอ้วนๆอะไรเงี้ยก็เรียกว่าไอ้อ้วนร้อยเมีย
เขาเลยตั้งฉายาให้เรา
ตั้งฉายาโอ้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องพวกพี่เลยมันเรื่องโบราณโบราณ